Rodrigo. Amin Gouiri.
ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่มีการ์ดปล่อยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วไหนจะเรื่องกิจกรรม quest ต่างๆเนี่ยนะ เพียบเลยนะ แล้วก็เป็นช่วงที่สายฟรีอย่างเราเนี่ยมีโอกาสอัพทีมกันให้โหดๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเนี่ยลองมาดูการ์ดจาก Objective ใหม่กันนะครับ แล้วก็เรื่องของกิจกรรมใหม่อย่าง Team of the Season Swap รอบที่ สอง ด้วยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ลองไปดูกันเลยนะครับ
Oh, tremendous goal!
ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ Over Top Up บริการรับเติมเกมราคาถูกมากๆ ไม่ว่าจะ FIFA 22 บน พี ซี พี อี เอส Mobile FIFA Mobile หรือว่าเกมกีฬาอื่นๆ อีกเพียบเลย หรือว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile ก็มีนะ ถูกกว่าเติมเองต้อง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จุกๆทุกการเติม คุ้มกว่าเติมเองเยอะเลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สำหรับใน week นี้เนี่ยก็จะเป็น week ของ Ultimate Team of the Season นะนะครับ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือการ์ด Team of the Season เทพๆทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะถูกวนกลับมาปล่อยอีกทีใน week นี้นะ แต่ละตัวเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเบนเซม่าโรนัลโดเบลลิงแฮมอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะถูกเอากลับมาปล่อยในแพ็คให้อีกทีนึงนะครับภายใน week นี้นะ แล้วก็ใน week นี้เนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยก็มีการปล่อย เอส บี ซี ที่ให้เราเนี่ยนะครับเอา Team of the Season Swap Token ชุดที่สองเนี่ยมาแลกกันได้แล้วนะครับแล้วก็ทางเลือกที่เราเนี่ยนะจะเอาแพ็คไปแลกเนี่ยมีเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น แปดสิบสี่ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับที่มันเป็นแพ็คการันตีนักเตะเรท แปดสิบสี่ ขึ้นไปนะ ยี่สิบห้า ตัวนะครับหรือว่าจะเป็นแพ็คอย่าง Player Pick Team of the Season ในแต่ละลีกเนี่ยก็มีมาให้เราเลือกกันเพียบเลยนะครับส่วนวิธีการแลกแบบคร่าวๆที่เคยมีเพื่อนๆมาถามผมเนี่ยนะครับก็แบบในภาพตัวอย่างนี้เลยนะครับก็คือให้เลือกในส่วนของ Quality เนี่ยให้มันเป็น Team of the Season Swap Token สองอะนะครับแล้วก็เลือกนักเตะที่มันเป็นโทเค็นเนี่ยมาใส่ให้ครบตามที่ตัว เอส บี ซี กำหนดเอาไว้เท่านี้เลยครับก็แลกได้แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของแพ็คที่น่าสนใจเนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแพ็ค แปดสิบสี่ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมแลกไปแล้วด้วยนะครับ เปิดไปแล้วด้วยนะ เจ๊งไปแล้วด้วยนะครับ ไม่ออกสักใบนะครับ Team of the Season แต่ว่านะครับไอ้แพ็คนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับแพ็คอื่นๆ อย่าง Ultimate Pack หรือว่า Rare Player Pack พวกนี้เนี่ยแพ็ค แปดสิบสี่ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับมันมีโอกาสออกการ์ดพิเศษค่อนข้างมากกว่าเท่านั้นเลยครับผม หรือว่าถ้าใครเนี่ยนะครับที่อยากได้ผู้เล่นจากลีกไหนโดยเฉพาะเนี่ยก็สามารถเลือกไปแลกตามจำนวนโทเค็นที่เรามีกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะลีกไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เรื่องของข้อแตกต่างระหว่างแพ็คที่มันเป็น Player Pick อะนะครับอย่าง Premier League Team of the Season Player Pick อะนะครับอันที่มันใช้ สิบสี่ โทเค็นเนี่ยกับ Premier League Team of the Season Player Pick เนี่ยอันที่มันใช้ ยี่สิบสอง โทเค็นเนี่ยนะครับมันจะต่างกันที่จำนวนตัวเลือกนะ ก็คือถ้ามันเป็นแพ็คที่ใช้ สิบสี่ โทเค็นเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือก หนึ่ง จากใน สาม ตัวเลือกอะนะแต่ว่าถ้าเป็นแพ็คที่มันใช้ ยี่สิบสอง โทเค็นเนี่ยมันจะมีมาให้เราเลือก หนึ่ง จากใน ห้า ตัวเลือกนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังเล็งการ์ดใบไหนอยู่เนี่ยนะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะ แล้วก็ส่วนใครเนี่ยที่เปิดได้การ์ดอะไรกันมาบ้างเนี่ยนะครับก็ลองมาแชร์กันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมเนี่ยรออิจฉาทุกคนอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของ Objective กันดีกว่านะครับ ในตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยปล่อยการ์ด Objective End of an Era ของนักเตะออกมา สอง ตัวนะครับ ก็คือ Juan Mata กับ Cesc Fabregas นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่ quest ของ Fabregas กันก่อนดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่านะ quest แรกเลยนะครับ Long Shot นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนะใช้มิดฟิลด์เนี่ยนะครับทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษนะทำให้ครบ สี่ ลูกนะครับ ในโหมด Squad Battles ที่ความยาก Professional ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเล่นใน Division Rivals ก็ได้นะครับ แล้วก็ quest ถัดมาเลยนะครับ จะเป็น Maverick in Monaco นะครับ quest นี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยนะครับใช้นักเตะจากลีกเอิงของฝรั่งเศสเนี่ยนะที่มีค่า weak foot สี่ ดาวขึ้นไปเนี่ยนะครับทำ assist ให้ครบ สี่ ลูกนะครับในโหมด Squad Battles นะที่ความยากระดับ World Class ขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเป็นใน Division Rivals ก็ได้นะครับแล้วก็ถัดมาเลยนะครับ A Great Gunner นะก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้นักเตะที่มาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำประตูให้ครบ ห้า เกมนะครับจะในโหมด Squad Battles ที่ความยาก Professionals ขึ้นไปก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นใน Division Rivals ก็ได้เหมือนกันครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือ Spanish Success นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะจัดทีมที่มีนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยเป็นสัญชาติสเปนนะชนะในโหมด Squad Battles หรือ Division Rivals ก็ได้นะครับชนะให้ครบ แปด เกมนะก็จะผ่าน quest นี้แล้วนะครับเท่านี้เลยครับเราเนี่ยก็จะได้ใช้ Fabregas แล้วนะ แล้วก็สำหรับ Cesc Fabregas ใบนี้เนี่ยนะครับในมุมมองผมนะ ผมว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับคือใส่ Shadow เอาไว้ยืนเป็น ซี เอ็ม คู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนเนี่ยผมว่ามันน่าจะพอไหวอยู่นะ ดูมีความคล่องอยู่พอตัวนะครับแต่ว่าเรื่องจ่ายบอลเนี่ยเทพแน่นอนครับผมแต่ว่าข้อเสียหลักๆเลยอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ stamina นะครับมันมีน้อยไปนะมันมีแค่ แปดสิบสี่ เองนะครับแล้วก็ในส่วนของการจบสกอร์เนี่ยน่าเป็นห่วงอยู่นะ finishing แปดสิบ เอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหา ซี เอ็ม จ่ายบอลดีๆพริ้วๆหน่อยเนี่ยนะครับ Cesc Fabregas ใบนี้เนี่ยผมว่านะพอใช้ได้อยู่นะครับหรือไม่เนี่ยก็ไปทำมาเอาไว้ย่อยในอนาคตอีกทีหนึ่งก็ได้นะถัดมาเนี่ยเรามาต่อกันที่ Juan Mata กันบ้างนะครับสำหรับ quest ของ Juan Mata เนี่ยนะเราเนี่ยต้องไปเล่นที่ใน Live FUT Friendly นะครับที่หัวข้อ League Challenge นะเงื่อนไขของโหมดนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องมีนักเตะที่มาจากแปดลีกขึ้นไปนะครับในทีมนะแล้วก็มีการ์ดยืมได้แค่ใบเดียวนะครับแต่ว่ากฎของโหมดนี้เนี่ยมันเป็น Max Chemistry นะผมต้องขออธิบายตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับคือว่ากฎที่มันเป็น Max Chemistry เนี่ยมันจะเป็นกฎที่ต่อให้นักเตะในทีมเราเนี่ยนะครับมีค่าเคมีแค่สองเลยอะแต่ว่าพอเราเข้าไปเล่นในโหมดนี้นะครับมันจะนับให้นักเตะทุกตัวเนี่ยเป็นเคมีเต็มสิบให้ทุกตัวนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับจัดไปได้เลยครับผมเอาใครใส่ทีมไปเล่นก็ได้นะครับแต่แค่ว่าให้เกินแปดลีกขึ้นไปเท่านั้นเลยครับแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่ในส่วนของ quest กันต่อนะครับ quest แรกเลยนะครับ Skills นะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้นักเตะที่มีค่า weak foot สี่ ดาวขึ้นไปนะครับทำประตูให้ครบ ห้า ลูกในโหมด League Challenge เนี่ยนะครับก็จะผ่าน quest นี้แล้วนะ แล้วก็ถัดมานะครับ Cross Training นะก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำ assist ด้วยการ cross ball หรือว่าการกด O เนี่ยนะครับทำให้ครบ หก ลูกในโหมดเดิมนะครับก็จะผ่าน quest นี้นะครับ Winner in ไฟว์ นะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับชนะในโหมดนี้ให้ครบ ห้า เกมนะ แต่ว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่า quest นี้เนี่ยมันแจก Team of the Season Swap Token มาให้ด้วยนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยสายฟรีห้ามพลาดครับผม แล้วก็ quest สุดท้ายเลยนะครับ forward thinking นะ ก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้กองหน้าเนี่ยทำประตูในโหมดเดิมเลยนะครับทำให้ครบ สิบ เกมนะครับ จะเกมละ หนึ่ง ประตูก็ได้นะครับ แต่ต้องทำให้ครบ สิบ เกมนะ พอครบแล้วเนี่ยก็จะผ่าน quest นี้แล้วนะครับ เท่านี้เลยครับผมเราเนี่ยได้มาต้ามาใช้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดของ Juan Mata ใบนี้เนี่ยนะครับ ข้อเสียแรกเลยนะสำหรับผมเนี่ยคือ weak foot มันแค่ สาม ดาวเองนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าเท้าขวาเนี่ยมันอาจจะหวังผลได้ค่อนข้างยากนะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือ sprint speed เนี่ยมันมีแค่ แปดสิบสอง เองนะ ทั้งๆที่ acceleration เนี่ยมันสูงถึง เก้าสิบสี่ เลยนะครับ คือแปลว่าเท่าที่ผมดูๆนะ ผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันน่าจะเก่งในการเล่นในพื้นที่แคบอะนะครับ ถ้าแบบต้องวิ่งกระชากไกลๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะ แต่ว่าในส่วนของพลังอื่นๆที่เหลือเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าใส่ Hunter เข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความไวแล้วก็การจบสกอร์ที่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยนะกำลังหามิดฟิลด์ตัวรุกที่จ่ายบอลเก่งๆยิงฟรีคิกดีๆ พวกนี้เนี่ยนะครับผมว่ามาต้าใบนี้เนี่ยน่าจะใช้ได้เลยนะครับโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แล้วก็กิจกรรมในตอนนี้นะครับ ถ้าผมเนี่ยผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยต้องขออภัยเอาไว้ด้วยจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้เนี่ยนะ ผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดี ครับ
Just what they were hoping for. So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil. Attacking possibilities for the Black Cats. Real chance. And another one! Two quick goals! Will it turn out to be the campaign knockout?